สบายดีทุกคน ตอนนี้เฮาก็อยู่ในห้องนี้นะ คือเฮาลงมาจากภู ลงมาจากภูนี่ก็ฮอดฮอดพี้นะ ประมาณ อ่าฮอดฮอดเฮือนนี่ อ่าประมาณสามโมงทุกคน ประมาณบ่ายสามนะ แล้วก็ นั่นแหละเฮาก็ลงมาแล้วก็ตอบคอมเมนต์อันนั้นเลย เพราะว่า คลิปที่ว่าเฮาลงไปปะไว้นะเฮาบ่ได้ตอบคอมเมนต์เลย เพราะว่าขึ้นไปพู้นบ่มีสัญญาณ มาแล้วก็ตอบคอมเมนต์ก่อนเลยเนาะ แล้วก็ ไปรอบนี้ก็ถือว่ารอบ รอบอ่า เป็นรอบแรก ที่ว่าเฮาไปอั่น จัดทีมไปเองทุกคน จัดทีมไปเองนี่ก็ตื่นเต้นนะ คือแบบว่าบ่มีผู้นำ บ่มีผู้นำเฮ็ดนะ อ่าปกติสิมีแบบ คือผู้อั่น เขานำพาไปอะนะ ก็คือมื้อนี้เฮา ได้อันที่ว่าเฮาไปในรอบนี้ เฮาก็ได้ อ่าดูแลเองทุกอย่างนะ อ่าก็ตื่นเต้นดี แต่ว่าไปรอบนี้ก็ ไปอยู่สามคนทุกคน ไปสามคนถือว่าหลายคน ไปสามคนแล้วก็นี่แหละ ผู้ที่ขับรถนี่ ขับรถนี่เป็นอ่า คนนี้เป็น ผัวป้า อ่านั่นแหละ อันนี้เป็นคนในบ้านนี่แหละ ซึ่งว่าเพิ่นก็ อ่าอยากเบิ่งเกี่ยวกับ การเฮ็ด YouTube นั่นนะเพิ่นก็เลยขอไปนำแล้วก็ไปนำกันนั่นแหละ ก็เลยว่า ไปได้บ่มีปัญหานะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้เป็นคือกัน <laughs> แต่ก็ให้เพิ่นเบิ่งเอาที่ว่าอันนั้นแหละ แล้วก็ ลองไปเบิ่งว่า แต่ไปรอบนี้ก็ คนขับรถนี่เก่งนะ เก่งเกี่ยวกับเรื่องรถนี่โอ้สุดยอดเลยทุกคนถือว่า อ่าพาคนไปถือถือคนนะ นี่ คือไปในเบิ่งการขับรถของเพิ่นนี่ก็ ถือว่าเก่งเลยแหละสุดยอดเลย ถึงว่า ต่อไปก็สิมีเพิ่นนี่แหละไปนำตลอดนะนะ คือเฮาเว้ากันแล้วนะว่าเออเพิ่นสิไปนำเพิ่นก็บ่มีเวียกเฮ็ดคือกัน นั่นแหละ ก็เลยไป คือไปรอบนี้ก็ ที่มักที่สุดคือการเดินทางหรือว่า การว่าใช้ชีวิตเรานะหาปลาหาปลาหาหยังแหละในป่า คือ ไปนะที่เราไปนะเราถือแต่หม้อ ถือแต่หม้อที่นี่พอกลางไปนะ อ่ามันบ่ค่อยถือแต่ว่าปลานี่เห็นนะ แนมเห็นเลยปลานี่หลายขนาดทุกคน แต่ว่าเราบ่มีปัญญาเอามันแหละเว้าง่ายๆก็ ก็เลยอั่น พากันเฮ็ดนาเฮ็ดนายิงเอานะ นาก็เฮ็ดอยู่พู้นแหละแต่ถ้าเราเตรียมไว้แต่บ้านนี่แล้ว เวลาเราไปแหละเห็นปูเห็นปลาแล้วเรายิงเอาโลด ได้ได้หลายเลยทุกคน นั่นแหละคือมื้อนี้ก็สำหรับคืนนี้เราก็สิได้ มานั่งตัดคลิปนี่แหละ <laughs> บ่ได้ไปทางใดมื้อนี้ ว่าตัดคลิปลงแล้วหมดเดี๋ยวเราจั่งสิได้อั่น นั่นน่ะไป นี่คือ ที่มักที่สุดคือคลิปสุดท้ายนะทุกคน คลิปสุดท้ายที่ว่า เพราะว่ามันสวยงามนะบ่อนไปนี่ นี่เดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่ง อ่าเป็นพวกเถิบหินเป็นอิหยังแนวนี้นะ หม้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเราก็ เอ่อ ถือว่าสวยงามนะ นี่ก็ นี่ก็เมนูเราก็ทอดปลาแหละทอดปลากินปลาดุก นี่ปลาดุกแล้วก็ นี่ที่ไปรอบนี้ฮะ ลืม ลืมถ้วยถ้วยก็บ่มี <laughs> แต่ทุกอย่างเขาจัดครบหมดเลย ขาดถ้วยใส่อย่างเดียวนี่ เป็นเหตุให้ต้องใส่ครกนี่นะ ใส่ครกอันนี้ผ้าเนี่ย นี่ก็หม้อหม้อคือกินคาหม้อเลยแหละ <laughs> ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ว่าเราจัดทีมไปแล้วนี่ก็ แล้วก็มีอ่ามีหลายคนนะที่ถามกันเข้ามาว่าเออมาเที่ยวได้บ่เนี่ยนะคือเพิ่นทักมาในคอมเมนต์ก็ นั่นแหละหรือว่าทาง Messenger ก็มีนะ ก็สามารถมาได้ทุกคน ช่วงนี้นะแต่ว่าที่เตรียมก็ เป็นพวกอ่าหนังสือเดินทางของผู้ที่มานั่นแหละแล้วก็ หนังสือเดินทางแล้วก็ เป็น อ่า อ่าฉีดฉีดวัคซีนนะนะ ใบฉีดวัคซีนอย่างแนวนี้แหละประมาณนั้นแหละทุกคนสามารถมาได้แล้วแต่ถ้าว่าไผมีแบบรถจักรรถจักรดีนะ เพราะว่าที่เพิ่นถามว่าเอออยากมานั้น เพิ่นว่า รถยังสามารถนำมาได้บ่ก็ได้เนาะถ้าเกิดว่า ถ้า ถ้าเจ้าเฮ็ดอ่าหนังสือ หยังแนวนี้ก็มาได้ อ่าสามวันสี่วันแต่อย่างน้อยต้องเจ็ดวันนะทุกคนเพราะว่า เฮาขึ้นภูนี่ก็ตีไปสักสอง สองวันนะ สองวันที่ว่าเฮาขึ้นภู แต่ว่าบางคนที่ว่าอยากมาเที่ยวมาหยังก็โอเคมาได้ แล้วก็นี่แหละที่ว่าหม้องที่เราไปนี่ก็นี่แหละทุกคนตามภาพนี่ก็คือสวยงามนะ แต่ในส่วนตัวข้อยมักในนี้ มักในนี้เพราะว่าทางพี่นะนี่ๆทางหลังนี่ฮะมันสิเป็นอันพระธาตุอ่าพระธาตุอันห้วยติ้วหรือว่าพระธาตุจอมแก้วนะที่ชาวบ้านเขาฮ้องกัน แต่ว่าไปแต่ละเทื่อข้อยมักมาขอพรในนี้เลยทุกคน แต่ว่าเขาศักดิ์สิทธิ์หรือบ่ศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ที่อยู่ที่เฮานะขอแล้วก็ต้องเฮ็ดพร้อมบ่แม่นว่าขอแล้วมานั่งรออยู่ก็บ่ได้นะ ขอแล้วก็ต้องเฮ็ดว่าเฮาอยากได้อิหยังแหน่นั่นนี่นะ ก็คือเป็นความเชื่อแหละ แต่คนมาขอหลายนะทุกคน บางคนก็มาขอเลขขอเบอร์คือว่าแหละ เพราะว่าพวกสังเกตเบิ่งจากของพวกเส้นไหว้ของอิหยังเขาอะนะ ก็ถือว่าหลายอยู่นะบางที เอ็ม ร้อย เป็นแพ็คเป็นแพ็คเลยนะที่ว่าเอาขึ้นมาถวายนะนี่นี่ทุกคนเดี๋ยวจะให้เบิ่งนี่นะทางเทิงนี่ก็คล้ายๆอันว่าอะไรเป็นเป็นหินนะเป็นหินแต่ว่าเอ่อคล้ายๆธาตุนั่นแหละที่ว่าเป็นห้องธาตุแต่ที่จริงก็เป็นโงนหินเป็นอันนี้แหละแต่ว่าทุกๆปีก็อ่าเพิ่นสิได้เฮ็ดอันพวกงานบุญสองวันเดือนสองเดือนสามนะน่าสิประมาณนั้นแหละนี่นี่ก็ถ้าขึ้นไปในนี้ก็นั่นแหละต้องขาดบ่ได้ก็คือต้องขอพรแหละทุกคนคือขึ้นไปนี่เฮาก็ถ้าขึ้นไปหม้องพระธาตุนี่นะคือเฮาต้องหาของอยู่ของกินก่อนหาของอยู่ของกินจากอ่าจากลุ่มก่อนจั่งขึ้นมาเทิงเพราะว่าอยู่เทิงน่ะหากินยากแล้วก็บ่ค่อยมีดอกบ่ค่อยมีมีแต่เฮาหาจากทางลุ่มแล้วเฮาขึ้นไปเฮ็ดกินอยู่เทิงโอเคเลยหรือว่าชมบรรยากาศสวยๆงามๆนะตอนเช้าเวลาอ่าแดดแดดส่องขึ้นมานั่นน่ะโอ้ได้เรื่องเลยทุกคน นะ คือเฮาไปนี่ก็ถ่ายอย่างเดียวเลยนะ <laughs> หาปูหาปลากะ กะถ่ายทุกคนแต่ว่าบางทีก็ คือเฮาถ่ายซ้ำๆกันก็ย้านทุกคนเบื่อนะ บางทีเฮาก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะทุกคนแต่ก็มีหยังก็ติชมได้เนาะทุกคนบ่ว่ากัน แต่ก็มีบางทีเพิ่นก็ บางคนเข้ามาก็ว่าเฮาเฮ็ดคลิปบ่มีแก่นสารอิหยังอันนี้นะก็มีอยู่ แต่ก็ บางทีเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังนะบางทีขึ้นภูนี่ก็ หาของอยู่ของกินแล้วก็คือเฮ็ดกินนั่นน่ะแหละก็ตามที่สเต็ปที่เคยอ่าที่เคยเฮ็ดผ่านๆกันมานะที่ว่าเว้าง่ายๆก็คือ ที่วางไว้นั่นแหละนี่ก็คือเฮาไปใส่หม้อง ไปใส่หม้องนี่ก็ได้ปลาบ่หลายนะ แต่ถ้าไปยิงอะสิได้หลายทุกคน นี่แถวนี้ก็สวยงามเลยปลาเนี่ย แต่ว่าน้ำนี่บ่ค่อยลึกปานใด ประมาณเพียงข้อเพียงเพียงเอิกประมาณนี้แหละหรือว่าหม้องต่ำๆก็เพียงเอว มันสิเลิกเป็นหม้องสูงๆนะ อันนี้ก็ตอนไปการปลานะไปยิงปลานะ แต่กลางคืนเราถ่ายบ่ค่อยได้นะเพราะว่า อันนี้เราหาก็ได้มา นี่หาก็ได้หาก็ส่งตัวนี้มานะคือเราสามารถใส่กับอันนี้ได้เด้ทุกคน นี่ ใส่กับอันนี้ได้คือแนวนี้กลางคืนเราถ่ายได้นะ แต่ปกติมันบ่มี มันบ่มีแล้วมันถ่ายยาก บัดพอมีแล้วสบายเลยตอนนี้แต่ว่าตอนกลางคืนก็เอาไปการไปยัง สามารถถ่ายให้อ่าพี่น้องหรือว่า ทุกคนได้รับชมกันได้เลยทุกคน นี่ก็มีแบบ หลายคนนะแต่ที่เพิ่นขอมานำก็ บางที อ่าหลายคนเฮา เฮาก็บ่ไหวนะ แต่ว่ามาได้อยู่แต่ว่าละน้อยอะนะ อ่ะจั่งใดก็ตามนั้นแหละทุกคนบ่ฮู้ว่าทุกคนนอนแล้วหรือยังนะตอนนี้ก็เป็นเวลา อ่าสามทุ่ม สองทุ่มห้าสิบเจ็ดหรือว่าสามทุ่มนั่นแหละทุกคน นี่ก็เดี๋ยวเราสิได้นั่งตัดคลิปนี่คือทั้งคืนเลยนะคืนนี้ ก็เลยนั่นแหละมา บอกพี่บอกน้องก่อนเพื่อว่ามื้ออื่นเนาะทุกคนมื้ออื่นนี่เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาเดี๋ยวเราก็สิได้ปล่อยคลิป อ่าทุกๆคลิปเลยนะประมาณ สิบห้านาฬิกา สิบห้าโมง นั่นแหละเราสิได้ปล่อยประมาณนั้นเลย เพราะว่าช่วงนี้ บ่ค่อยมีเวียกเลยทุกคน คือเราแล้วเวียกหมดเลย แล้วก็เดี๋ยวเราก็ สิได้อั่นหาเฮ็ดคลิป แบบเต็มโตเลยนะ อันนี้ที่ไปคืนแรกนี่เราก็พักในนี้เลย มาพักอยู่ในนี้นี่ เพราะว่าบ่อน อันนี้ก็ปลานี่ ปลาที่ว่าเราใส่หม้องนั่นแหละทุกคน นี่มีเห็ดสีนพอนะเห็ดสีนนี่บ่เคยกินจักเทื่อแต่ว่าพอ เราลองกินก็แซ่บนะคล้ายๆซี้น <laughs> คล้ายๆซี้นเนี่ยทุกคน เพราะบางอย่างนี่บ่เคยกินเลย แต่ก็ เราก็พยายามเฮ็ดทำที่เราเฮ็ดได้ทุกคน ไปอยู่หั้นอยู่นี่แต่ว่าตามพื้นที่นี้ รู้จักหมดแหละ ก็เลย ถือว่าไปเองได้แหละทุกคนเมื่อก่อนไปนี่นำ ต้องมีบ่าวดอนหรือว่าพ่อบ้านดองนะที่ว่าพาไป แถวนี้ก็ สวยงามมอง เป็นบ่อนที่สองที่ว่าเราไป แต่บ่อนที่สองนี่ได้ถ่ายได้สองคลิปเลยสองอันนั้นเลยเพราะว่ากลางคืนเด้ กลางคืนเราถ่ายแล้วก็ตอนเช้าเราก็ถ่ายอีก นั่นแหละบางทีอาจสิเบื่อไปนะบางทีก็เราก็ แต่ก็จำเป็นทุกคน บางทีถ่าย หลายเกินไปมันก็บ่ได้อย่างอันนั้นก็ประมาณสามนาทีประมาณแหละคลิปที่ว่าเรา เราเฮ็ดนั่นนะอย่างเต็มที่เราบ่อยากให้เกินนะ ถ้าเกินนะก็คือตัดเป็นคลิปใหม่ไปเลย หนึ่งลงเวลาเราลงคลิปยาก ยากพอ ใช้เวลาเฮิงเสียเวลา แล้วก็ ถ้าเกิดว่าคลิปประมาณ สามนาทีนี่ลงง่ายทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวใดๆก็ อันนั้นแหละทุกคนบ๊ายบายบางคนก็นอนแล้วเนาะ บางคนก็ยังบ่นอนก็หลับฝันดีได้อทุกคนสำหรับคืนนี้ก็ เดี๋ยวเราก็สิได้ ตัด ตัดคลิปนี่แหละทั้งคืนเลยบัดนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นเราว่าสิได้เดินทางเมื่อบ้านพร้อมเมื่อเฮ็ดคลิป อยู่พุ่นนะ มองที่ว่าเราเคยไปนะเราเราถ่ายลงไปแล้วสวยงามเลยและปลาหลายพร้อม คือตอนนี้เราได้เบ็ดแหละเดี๋ยวเราจะเอาเบ็ดไปใส่อยู่บ่พร้อมนะ อ่ะจังได๋ก็บ๊ายบายทุกคน